ศิลปะของการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใคร สวัสดีค่ะทุกคนดิฉันน้ำพึ่งพรทิพย์ขอต้อนรับเข้าสู่ Mindset Mastery วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เราได้มาเจอกันอีกครั้งในพอดแคสต์ที่ตั้งใจทำขึ้นเพื่อเติมพลังใจและแรงบันดาลใจให้ทุกคน หัวข้อของเราวันนี้นะคะฉันว่าเป็นสิ่งที่ใครหลายๆ คนเจอเหมือนกันโดยเฉพาะในยุคโซเชียลที่เราเลื่อนฟีดทีไรก็เจอแต่คนที่เหมือนจะเก่งกว่า สวยกว่ามีชีวิตดีกว่าเราตลอดเวลา จนบางครั้งเราก็เผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเขา แล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่พอใจในชีวิตของตัวเอง วันนี้ฉันจะพาทุกคนมาคุยเรื่อง ศิลปะของการไม่เปรียบเทียบตัวเองกับใครค่ะเพราะความจริงแล้วชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเลย การเอาตัวเองไปเปรียบเทียบก็เหมือนเอาผลแอปเปิลไปเทียบกับส้ม ไม่มีทางเหมือนกันอยู่แล้วค่ะต่อไปนี้เราจะค่อยๆคุยกันทีละเรื่องเหมือนนั่งคุยกับเพื่อนสบายๆเลยค่ะ เข้าใจการเปรียบเทียบ ลองถามตัวเองดูนะคะเคยไหมที่เปิด Facebook หรือ Instagram แล้วอยู่ดีอยู่ดีก็รู้สึกเศร้าเพราะเห็นเพื่อนได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รถใหม่ได้ไปเที่ยวต่างประเทศในขณะที่เรานั่งอยู่บ้านเฉยๆ ความรู้สึกนี้นะคะมันเกิดขึ้นเพราะเราเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่น ซึ่งจริงๆ แล้วการเปรียบเทียบไม่ได้ผิดหรอกค่ะ มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่อยากหามาตรฐานวัดตัวเอง แต่ถ้าเปรียบเทียบจนเราหมดความสุข อันนี้สิที่อันตราย สิ่งสำคัญคือเราต้องเข้าใจว่า ทุกคนมีเส้นทางชีวิตของตัวเอง คนที่ดูเหมือนจะ perfect ก็อาจจะมีเรื่องที่เขาไม่บอกเรา โซเชียลมีเดียไม่ใช่ความจริงทั้งหมด มันคือภาพที่ถูกเลือกมาแล้ว เหมือนเวลาเราถ่ายรูปใช่ไหมคะ เราเลือกมุมที่ดีที่สุดลงรูปที่สวยที่สุดไม่ค่อยมีใครลงวันที่ร้องไห้วันที่หัวฟูหรอกค่ะ ดังนั้นศิลปะแรกของการไม่เปรียบเทียบก็คือ เข้าใจว่าเราเห็นแค่ บางส่วนของชีวิตคนอื่น แต่เรารู้จักชีวิตตัวเองแบบเต็มๆ ฝึกมองเห็นคุณค่าของตัวเอง เมื่อเราหยุดเปรียบเทียบได้สิ่งต่อมาที่ต้องทำก็คือ มองเห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ เคยไหมคะที่บางทีเรามองตัวเองแล้วคิดว่า เรายังไม่เก่งพอเรายังไม่ดีพอ ทั้งๆที่ความจริงเราอาจจะทำได้ดีแล้ว แต่เราไม่เคยมองเห็นมันเลย วิธีง่ายๆ คือลองหยิบกระดาษหนึ่งแผ่นค่ะแล้วเขียนว่า สิ่งที่เราทำได้ดีคืออะไร สิ่งที่เราภูมิใจในตัวเองคืออะไร สิ่งที่เคยผ่านความยากลำบากมาแล้วเอาตัวรอดมาได้คืออะไร การทำแบบนี้จะช่วยให้เราตระหนักว่า จริงๆ แล้วเราไม่ได้ด้อยค่าอย่างที่ใจเราคิด อย่าลืมนะคะว่าต้นไม้ทุกต้นมีเวลาเติบโตต่างกัน บางต้นโตเร็วบางต้นโตช้า แต่สุดท้ายถ้าเราดูแลมันมันก็จะออกดอกออกผลในเวลาของมันเอง เราก็เหมือนกันค่ะ วิธีฝึกใจไม่ให้เปรียบเทียบ เอาล่ะค่ะทีนี้มาดูกันว่าเราจะฝึกยังไงไม่ให้เปรียบเทียบตัวเองกับใคร ลดเวลาในโซเชียลมีเดีย ไม่ใช่ว่าห้ามเล่นนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เลื่อนแล้วใจเราหนัก ก็ลองพักบ้างลองใช้เวลาไปทำอย่างอื่นแทน ฝึกขอบคุณสิ่งที่เรามี ทุกเช้าหรือก่อนนอนลองนึกหรือเขียนลงสมุด3สิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณในชีวิต มันช่วยให้ใจเราหันมามองสิ่งที่มี แทนที่จะมองสิ่งที่ขาด เปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวาน ถ้าอยากเปรียบเทียบจริงๆ ให้เปรียบเทียบกับตัวเองค่ะ เช่นวันนี้เราทำได้ดีกว่าเมื่อวานไหม เราเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นไหมแบบนี้จะช่วยให้เราก้าวหน้าโดยไม่กดดัน อยู่ใกล้คนที่ support เรา พลังของคนรอบตัวสำคัญมากค่ะ ถ้าอยู่ใกล้คนที่เอาแต่แข่งเอาแต่เปรียบเทียบเราก็จะเหนื่อยแต่ถ้าอยู่ใกล้คนที่ support ยินดีกับเราจริงๆ เราจะรู้สึกมีคุณค่ามากขึ้น เรื่องเล่าและแรงบันดาลใจ ขอเล่าเรื่องจริงให้ฟังเรื่องหนึ่งค่ะ มีคนรู้จักของฉันคนหนึ่งเขาเป็นนักวาดรูปสมัครเล่นค่ะตอนแรกเวลาลงรูปในโซเชียลก็จะคอยนับไลค์ตลอดแล้วก็เปรียบเทียบตัวเองกับศิลปินคนอื่นๆ จนรู้สึกว่าเราคงไม่เก่งพอ แต่วันหนึ่งเขาตัดสินใจเลิกวัดคุณค่าตัวเองด้วยยอดไลค์ค่ะ เขาเปลี่ยนมามองว่า การที่ฉันได้วาดรูปทุกวันมันคือความสุขของฉัน พอเปลี่ยนมุมมองแบบนี้นะคะปรากฏว่าผลงานเขาก็ยิ่งดีขึ้นเพราะเขาวาดด้วยใจไม่ใช่วาดเพื่อแข่งกับใคร สิ่งนี้มันสะท้อนชัดเลยว่าการหยุดเปรียบเทียบไม่ได้ทำให้เราหยุดพัฒนา แต่มันทำให้เราพัฒนาได้อย่างเป็นธรรมชาติและมีความสุขมากขึ้น โอเคค่ะฉันหวังว่าทุกคนที่ฟังวันนี้จะได้แรงบันดาลใจเล็กๆ น้อยๆ ในการใช้ชีวิต จำไว้นะคะว่า การเปรียบเทียบไม่ใช่ความจริงทั้งหมด ชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และความสุขจริงๆ มันเริ่มจากการมองเห็นคุณค่าของตัวเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจดีๆ ให้เพื่อนหรือครอบครัว กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดพอดแคสต์ใหม่ๆ จาก Mindset Mastery แล้วเจอกันใหม่ในตอนถัดไปค่ะ ขอบคุณที่รับฟังและขอให้ทุกคนมีแรงใจดีๆ ในทุกวัน สวัสดีค่ะ